สวัสดีครับ พบกับ YouTube ช่องบอมคนสร้างทาง ทีม เอส ดับเบิลยู พี หจกสวรรค์ประธานพรครับผม ขณะนี้อยู่หน้างาน หนองบัวระเวครับ มารอกันเยอะแยะ ก็ที่กันหลายขั้นเลยครับ ครับ เห็นว่าเมื่อกี้นี่ว่ารถบดตำกันว่าจัน เลยชะงักการเทไปหน่อยหนึ่งรถเลยล่อหลาย ครับผมไปเบิ้งครับใกล้ครับ เบิ้ง ตามติดกันครับ ไปยังป่าเมื่อกี้เนี่ย
เขาเล่นด่ากัน
รถบดเตี่ย เป็นยังไง ยุบยุบเลยเตี่ย
ยุบพูดในตัวไอ้ ถนนที่ยุบ ถนนที่ยุบ
ปูสั้นแรกครับปู ปูหยาบ ในหัวหน้าเจมส์ หัวหน้าแบงค์ เฮ็ดยังเมื่อกี้เนี่ย
เมาเราแล้วก็เพื่อในโลกเลย
สั้นแรกนี่จักเส้นเนี่ย
เจ็ดเส้นนะสันเนี่ย
เจ็ดเส้นบดลงเหลือหาเส้น
อ๋อตั้งแตกหาเจ็ดเส้นนะ สั้นแรกเจ็ดเส้นสั้นสองหาเส้นนะ
โอ้สิบสองเส้น
สิบสอง
สั้นแรก
คนสั่งห้างลมสัก
เจ็ดเส้น สั้นสองหาเส้น
งานไหม
จักเมตรเนี่ย ห้าเมตรเตี่ย ห้าเมตรตีเน้นเต็มนาน ห้าเมตรห้าสิบครับกว้างห้าเมตรห้าสิบ ห้าเมตรห้าสิบ ตูปูเต็มแขนยืดแขน ออกสุดเลย Sumitomo H A หกสิบ W
บอกเกซื้อไหมบอกเกซื้อไหม
นะ
เอาเอาให้แม่ยักษ์ครับนะ
โอ้ยแต่ตาเหลือมมาไปปีนผู้กันยังบ่ได้ขั้นไหม ตาแดงกระจมอยู่หัน ยางเหนียวครับ สูตรเหนียว สูตรเหนียวทางหลวง ฟังท่านนี้จบแล้วทีเนี่ย สั้นแรกอ่ะ
จบแล้ว
สั้นแรกจบแล้ว
ทางแหลมมาสอง
บริมาสองมือแล้วเรียบร้อยเลย
พื้นกันแล้วแล้วพื้น
มือกันแล้ว
กันแล้วสั้นแรก
ครับ
พื้นแล้วสั้นแรกก็ หาคำสั่งจี
รอเบรกดาวครับ พาเดินไปดูเบรกดาว เมื่อกี้ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย สาไก เอส ดับเบิลยู หกห้าสอง เอช หนึ่ง เค ครับ ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ไม่เล็กกันขนาด กลางๆครับ สำหรับ ทางหลวงนี่ต้อง ใช้ ล้อยางถึงสามคันครับถึงจะผ่านสามคันขึ้นไป เจ็ดล้อ เจ็ดล้อสองคัน เก้าล้อคันหนึ่ง เสียงเครื่องใช้ได้ครับ นิ่มเลย Sumitomo ชั้นแรกบดอัด แล้วให้ได้เจ็ดเซน กว้างสิบเมตรครับฟังเนี่ย กว้าง ถนนหน้ากว้างทั้งหมดสิบเมตร ปูสองชั้นครับ สำหรับรถดำเนี่ยต้องเหยียบเบรกไว้ครับลงเนิน บ่บ่เบรกบ่ได้ ต้องต้องเบรกไว้ก็ต้องกันไหล ปูได้ระยะบ่ยาวครับขั้นหนึ่ง ยี่สิบห้าตันกว่าปูหนากว้างห้าเมตรห้าสิบครับ ปูหนา เก้าเส้น เกือบเก้าเส้นครับบดอัดเหลือเจ็ดเส้นครับ ทีมงานสอนประธานพรขนส่งนิยมใช้เทรลเลอร์ดำ สะดวกครับเทรลเลอร์ดำ ใช้เทเดียวดำเทเดียว สะดวกในการใช้ คนขับก็สะดวกครับ บ่ได้ถอดแม่ถอดลูกยาก บททีมงานมีสามแปดอยู่ขั้นเดียว อะไร คนขับพอใจอะไรเลยครับสามแปด นิยมใช้สามสี่สี่ กำลังพอดีครับลากเทรลเลอร์ดำเทรลเลอร์ดำสองเท่า สามสี่สี่ อ่าจบไปแล้วครับหนึ่งขั้น กลับทางไหนวุฒ กลับทางไหน
ไว้ไปแก้ข้อเลยเลย
เนี่ยเออก็คิดว่าสันแหละมันสิ มันสิง่ายดี เออ <laughs> ไปไปไปก่อน ทีมงานรอคิวครับตัว อ่าถอยมาเรื่อยๆ ปูหนากว้างนะ เสร็จไว้ครับ ลงเนินครับช่วงนี้ ต้องเบรกไว้ดีๆ งั้นรถไหลหนีเขาเปิด ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่คอลลิงครับ ให้ช่างกรมทางหลวงมาคอลลิง เดี๋ยวจะปูรอบสอง ปูชั้นสอง หน้าหน้างานตัวนี้มันเป็นหน้างาน รีไซเคิลครับตัวนี้ รีไซเคิล ถนนเส้นเก่าอยู่ตรงกลางนี่ครับเกาะกลางนี่แหละถนนเส้นเก่า ลอกออก ทางล่างก็ ขึ้นหนาดิน ลงหินคลุก รีไซเคิลเอา เป็นช่วงเป็นระยะครับระยะละสองโล แต่มียังอยู่ อีก บ่กี่ระยะ อยู่ประมาณระยะช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับยังบ่ทันได้ เฮ็ดอยู่ สงสัยจะได้ จะได้คือเก่าแล้วครับช่วงนี้ ก็น่าจะประมูลได้ ควบคุมงานโดย กรมทางหลวงครับ ทางทีมงานหจก.สวรรค์ประทานพรนี่ก็ มา ปรับหน้าดิน ลงหินคุก เราก็กัด ผสม คอนกรีตครับ เส้นนี้จะไปทะลุ พุ่นละครับเส้นเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับเส้นนี้ อำเภอบึงสามพันนะครับทะลุเสร็จนะ แล้วก็เส้นนี้มาจาก ชัยภูมิครับชัยภูมิบ้านเขวาละเวครับ เบรกดาวบด ย่ำสองสามรอบครับ แล้วก็ใจรอยาง บดต่อ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็ จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้ อี พี หน้าเจอกันครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม ขอบคุณครับ